เมื่อปีพุทธศักราช 2490 ท่านพระครูพิสิทธิศิลปาคมได้รับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสวัดเพชรพลีจังหวัดเพชรบุรี ท่านทราบดีว่าวัดเพชรพลีนี้เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง เพราะมีโบราณวัตถุหลายอย่างบ่งบอกว่าเป็นหลักฐานของเก่าแต่ไม่มีผู้ใดทราบว่าสร้างขึ้นในยุคใดสมัยใดมีอายุเข้าศตวรรษไหนท่านมีความปรารถนาอยากจะค้นคว้าประวัติของวัดเป็นเวลานานแล้วแต่ก็รู้สึกว่าหมดหนทางเพราะไม่สามารถจะสอบถามได้จากผู้ใดคงต้องปล่อยให้มันเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา วันที่ 6 ธันวาคม พุทธศักราช 2507 ท่านเจ้าคุณพระธรรมวงเวที ตำแหน่งของหลวงปู่อ่ำธรรมทัตโตในเวลานั้นแห่งวัดโสมนัสวิหารกรุงเทพ ท่านตั้งใจเดินทางมาโดยเฉพาะที่วัดเพชรพลีท่านเดินทางมาตามลายแทง ที่ท่านได้พบแผ่นกระเบื้องจานจากคูบัวราชบุรีซึ่งมีประมาณ500แผ่นเศษและท่านเป็นเพียงคนเดียวในโลกนี้ที่อ่านได้ท่านอ่านได้ความว่าเป็นคำจารึกของพระอรหันต์สมัยยุคสุวรรณภูมิซึ่งพระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้ามาสู่ประเทศไทยในยุคแรกเมื่อหลวงปู่อ่ำเข้าตรวจสอบหลักฐานต่างๆภายในวัดเพชรพลีที่ยังมีอยู่ปรากฏว่าถูกต้องตรงตามแผ่นศิลาจารึกบอกไว้นั่นทำให้หลวงปู่อ่ำเชื่อมั่นในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่พบหลวงปู่อ่ำไม่เคยรู้จักท่านพระครูพิสิทธิ์ศิลปาคมมาก่อนและนี่เป็นการมาที่วัดเพชรพลีเป็นครั้งแรกเมื่อคำกล่าวที่ระบุไว้ในกระเบื้องจานนั้นถูกต้องตรงกับหลักฐานที่ปรากฏอยู่ เนื้อความอื่นๆที่ปรากฏอยู่ในกระเบื้องจึงมั่นใจว่าถูกต้อง 100% เพราะเนื้อความในกระเบื้องจานนี้บอกประวัติการสร้างวัดเพชรพลีไว้อย่างสมบูรณ์ปรากฏทั้งพระนามผู้สร้างวัดเพชรพลีพร้อมทั้งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุวันเดือนปีขึ้นแรมไว้อย่างสมบูรณ์ทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานว่าเกิดขึ้นในยุคสุวรรณภูมิทั้งสิ้น ท่านพระครูพิสิทธิ์ศิลปาคมท่านมีความรู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้พบกับประวัติของวัดเพชรพลีอย่างละเอียดและสมบูรณ์ซึ่งเป็นหลักฐานวัตถุพยานที่ถูกบันทึกไว้ของพระอรหันต์สมัยยุคสุวรรณภูมินี่ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นเลิศที่สุดที่บ่งบอกถึงรายละเอียดของคนไทยในสมัยสุวรรณภูมิผมเชื่อว่าคนไทยที่มีความรักชาติรักแผ่นดินคงจะเข้าใจถึงความรู้สึกของท่านพระครูพิสิทธิ์ศิลปาคมเป็นอย่างดี ในหนังสือวัดและเมืองพลิบพลีเพชรบุรีนั้นแสดงให้เห็นเลยว่าหลวงปู่นั้นมีความแตกฉานและมีความรู้ในหลายๆภาษา จากการอธิบายคำชื่อว่าพลิบพลี ซึ่งตั้งเป็นชื่อของวัดชื่อวัดพลิบพลีและเป็นชื่อเมืองเพชรก่อนประวัติศาสตร์ปัจจุบันว่าเมืองพลิบพลีซึ่งชื่อวัดที่ชื่อว่าพลิบพลีได้เพี้ยนมาเป็นเพชรพลีถ้าออกตามเสียงจีนจะเรียกว่าหุดพีแปลว่าเมืองพระพุทธเจ้าแต่ตามที่ปรากฏในจดหมายเหตุจีนเรียกว่าพีพี่ และตามจดหมายเหตุของฝรั่งชื่อว่าวันวลิตแต่เขียนไว้ว่าเยเรเมียสฟอนฟิส เขียนชื่อไว้ว่าพีพลีนอกจากนี้หลวงปู่ยังรู้จักตัวหนังสือคลึนขอมเทวนาคลี พลามีเป็นต้นความสามารถของหลวงปู่เป็นที่ประจักษ์เช่นการอ่านคำจารึกที่ถ้ำฤาษี เรื่องราวของกระเบื้องจานหินทราย เริ่มต้นขึ้นเมื่อราวต้นเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2506 มีผู้นำแผ่นกระเบื้องหินทรายสมัยเก่าอันมีภาพพระพุทธประวัติปางประสูติซึ่งพระนางสิริมหามายาเทวีพระพุทธมารดาประสูติพระโพธิสัตว์สิทธัตถะแล้วพระนางประทับนั่งณพระแท่นซึ่งมีกวางหมอบอยู่ที่ฐานอันยืนยันว่าเป็นศิลปะสมัยสุวรรณภูมิมีรอยขีดขีดเป็นระเบียบอยู่ณขอบด้านหน้าทั้งสี่ด้านหลวงปู่อ่านได้เป็นคำของทวยเทพทั้งหลายกล่าวคำทูลเชิญพระบรมโพธิสัตว์ขณะที่ดำรงฐานะเป็นท้าวสันดุสิตเทวราชณสวรรค์ชั้นดุสิตให้เสด็จลงมาประสูติแล้วตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งคาถาคำทูลนั้นแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ข้าแต่พระมหาวีระการนี้เป็นการของพระองค์ขอพระองค์จงเสด็จอุบัติณพระครรภ์ของพระมารดา ขอพระองค์ตรัสรู้ความไม่ตาย ทรงยังหมู่มนุษย์พร้อมเทพให้ข้ามวัฏฏะสงสาร หลวงปู่บอกว่าแผ่นกระเบื้องปางประสูตินี้ได้มา2แผ่นแผ่นหนึ่งไม่มีรอยขีดตัวหนังสือ ได้ถวายท่านพระครูพิสิทธิ์ศิลปาคม และต่อมานายบุญมีเกลี้ยงหมดจดได้มาเห็นที่กุฏิ และบอกว่าเคยขุดได้ที่คูบัวเป็นกระเบื้องชนิดเดียวกันได้ขายไป800 บาท และยังบอกว่ามีแผ่นๆอย่างนี้อีกมากแต่ไม่มีรูปมีแต่รอยขีดขีดนั่นหมายความว่า กระเบื้องจานนั้นมีอยู่สองแบบ คือแบบหนึ่งจะมีภาพพุทธประวัติประกอบ กับอีกแบบหนึ่งที่มีเฉพาะตัวอักษร และแน่นอนส่วนที่มีภาพพุทธประวัติ ย่อมเป็นที่ต้องการของตลาด โดยเฉพาะฝรั่งที่ถนนเกสร ให้ราคาสูงถึง 800 บาท เมื่อเทียบค่าเงิน ในปีพุทธศักราช 2506 นั้น เงิน 800 บาทนี้ถือว่ามีค่ามากพอสมควร พวกฝรั่งรู้คุณค่าของเก่าของโบราณเป็นอย่างดี จึงกล้าที่จะให้ราคาสูงขนาดนั้น แต่ก็ยังนับว่าโชคดีอยู่มาก ที่ค่านิยมกระเบื้องจานนั้นให้ความสำคัญกับเฉพาะกระเบื้องจานที่มีภาพพุทธประวัติ นั่นทำให้กระเบื้องจานที่มีเฉพาะลายลักษณ์อักษร เหลือมาถึงมือหลวงปู่ หลวงปู่ได้ขอให้นำกระเบื้องในส่วนที่เหลือทั้งหมด มาให้ที่วัด เมื่อได้กระเบื้องจานมา หลวงปู่ก็เริ่มอ่าน ในปีนั้นหลวงปู่อ่านได้ช้ามาก เพราะอ่านไม่ออก แต่หลวงปู่ตั้งกำลังใจไว้ว่าต้องอ่านให้ได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่มีใครเชื่อว่านี่เป็นตัวหนังสือไทย ซึ่งหลวงปู่รู้ดีว่าเป็นลายสือไทยละวะ ในปีพุทธศักราช 2507 นั้น หลวงปู่อ่านได้เพียง 50 แผ่น และก็เป็นการบังเอิญที่หลวงปู่ได้อ่านพบแผ่นที่กล่าวถึงวัดพริบพลี ความว่าเมืองพริบพลีที่กระจ่างแจ้ง คือพระนางสิริงามตัวเทวีสุวรรณภูมิ และน้องชายชื่อขอมทองเมืองสร้างและสลักล้อธรรมจักรกวางหมอบในปีพุทธศักราช 272 พระชานิยเถระเป็นหัวหน้าพระภิกขุมากำหนดนิมิตขันธสีมา การที่หลวงปู่อ่ำเดินทางมาที่วัดเพชรพี ก็เพื่อจะตรวจสอบว่าที่วัดพริบพลีมีวงล้อธรรมจักรและกวางหมอบแบบโบราณบ้างไหม เมื่อท่านพระครูพิสิทธิศิลปาคม ทราบดังนั้นจึงพาหลวงปู่ไปดู จึงพบว่าทั้งล้อธรรมจักรและกวางหมอบมีอยู่ถูกต้องตรงตามกระเบื้องจานทุกประการ แต่ในเวลาปัจจุบันนี้ สิ่งของต่างๆเหล่านี้ได้ถูกโยกย้ายออกไปมากต่อมาก เช่น หินธรรมจักรพร้อมด้วยกวางหมอบ ปัจจุบันอยู่ในวิหารหลวงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเพชรบุรี หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงความเป็นชาติของคนไทยนั้นถือว่ามีอยู่มากพอสมควรพบเจออยู่ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยแต่นักวิชาการของไทยไม่ยอมรับรู้ต่อสภาพของไทย กลับยกของไทยให้เป็นของแขกและจีน พวกเขามีความเห็นกันว่าไทยนี้มีถิ่นฐานเดิมอยู่ที่แถบภูเขาอันไตเมื่อประมาณ 7,000 ปีมาแล้วถูกตาดรุกรานต้อนขนาบ และถูกจีนต้อนขนาบสมัยปามุงถูกเผาและบุกทะลวงบังคับสมัยขงเบ้งถูกตาดสมัยข่านรุกตะเพิดไทยต้องวิ่งหนีตลอดกาลนั้นเมื่อถูกสงครามและแพ้สงครามที่ไทยจะเดินเป็นขบวนร้องเพลงกันมาเป็นแถวๆอย่างละครคงไม่ได้ คงต้องถูกฆ่าถูกจับเป็นเชลยศึกหรือเป็นขี้ข้าสงครามฉะนี้จึงต้องวิ่งหนีชนดกระจัดกระจายลงมาผ้าผ่อนไม่มีนุ่งตกเป็นชาติอนาถากระทั่งขบฏแย่งแผ่นดินมอญขอมเขมรจึงได้ตั้งตัวเป็นไทยได้เหมือนชาติมหาโจรผิวขาวยังไงอย่างนั้นด้วยเหตุผลอันสมคล้องของนักวิชาการจึงทำให้ไทยทำอะไรไม่เป็นทั้งหมดเพราะทั้งการก่อสร้างถาวรวัตถุประเพณีวัฒนธรรมกฎหมายคำพูดและหนังสือไม่มีอะไรเป็นของไทยเลยเช่นเศษถาวรวัตถุที่มีแรงเป็นฐานอย่างปรางหรือเสาก็ว่าเป็นฝีมือของขอมเขมรที่เป็นอิฐถือปูนก็ว่าเป็นของจีน ที่เป็นหินและโลหะเป็นพระพุทธรูปก็ว่าเป็นฝีมือของแขกประเพณีวัฒนธรรมการกราบไหว้ก็จำมาจากแขกเครื่องนุ่งห่มไหมหรือผ้าตลอดจนกระทั่งวัตถุดิบเผาก็ว่ามาจากจีนคำพูดมาจากจีนผสมแขกหนังสือมาจากแขกเป็นต้นประวัติศาสตร์ที่เขียนไว้โดยนักวิชาการกล่าวไว้อย่างนั้นพวกเขาแต่งเรื่องให้ไทยเป็นชาติที่ขี้ขลาดวิ่งหนีเข้ามาตลอด 7,000 ปีไม่มีที่ดินอยู่เป็นหลักแหล่งแน่นอนและโง่เขลาทำอะไรไม่เป็นพร้อมกับไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย แต่เรื่องดังกล่าวดูจะย้อนแย้งกับพงศาวดารสมัยสุโขทัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์เราจะเห็นได้ว่าไทยสู้ป้องกันตนเองมาโดยตลอดซึ่งแน่นอนก็เหมือนสมัยสุวรรณภูมิซึ่งยืนยันว่าไทยไม่ใช่ชาติที่ขี้ขลาด และทำอะไรไม่เป็นมาตลอดเนื้อความในกระเบื้องจาน ที่หลวงปู่อ่านมานั้นที่ทรงความคุณค่าสูงสุดมีอยู่6แผ่นที่ท่านพระครูพิสิทธิ์ศิลปาคมได้มาจากเขาหลวง ได้กล่าวเรื่องราวที่เขาหลวงเขาบันไดอิฐที่เราไม่เคยรู้เรื่องกันมาก่อนเลยกระเบื้องจานเหล่านี้ได้ยืนยันว่าไทยในชื่อว่าไทยละวะอยู่กันมาที่นี่ 8,000 ปีกว่ามาแล้วเป็นผู้ให้กำเนิดสถาปัตยกรรมแลงอิฐปูนขาวเป็นผู้ให้กำเนิดประเพณีกราบไหว้ฟ้อนรำผ้านุ่งห่มวัฒนธรรมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตั้งลายสือไทย กฎหมาย จับช้าง ม้า วัวควายใช้งาน รู้ทำทอง เงิน โลหะ วัตถุหินดินเผา และรู้บุกเบิก รู้กระทั่งมาตราส่วนต่างๆ ตั้งชื่อทิศทาง กาลเวลา และตั้งคำพูดคำไทยไว้แล้ว ได้ต่อสู้ป้องกันตัวเป็นไทยมาโดยตลอดระยะกาล 8,000 ปี กระทั่งถึงปัจจุบัน ได้รับพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ตลอดกระทั่งพระพุทธศาสนามานานแล้ว 2,500 กว่าปี ด้วยระยะการตลอดมาอันยืนยาวนั้น ไทยละว้าและลาวได้คู่บ่าคู่ไหลผลิตสิ่งต่างๆ อันเป็นไทยไว้เป็นสมบัติตกทอดตลอดมาจนถึงกาลปัจจุบัน ไทย ลาว ยวน พี่น้องข้าพเจ้ายังรับนับถือและยังรู้สึกว่าเป็นของของเราอยู่ หลวงปู่อ่ำกล่าวว่าคงเป็นด้วยอำนาจสางไทยละว้าและลาวทั้งหลายผู้มีเหืองเห็นอย่างเดียวกัน ตั้งแต่สางขุนสวงและนางสาง สางขุนแผนเมืองฟ้าและนางดวงขวัญใจ สางขุนอินเขาเขียวกวักทองมา สางขุนโลลายโหมาดี สางขุนทัพไทยทอง สางขุนตะวันทับฟ้าสิริงามตัว และสางขุนเดือนเด่นฟ้า ตลอดถึงสางขุนจันทละภานุขุนหารบุญไทย ผู้ดลบันดาลให้ได้เจอหลักฐานกระเบื้องจาน หลวงปู่อ่ำกล่าวว่า เรื่องนี้ดูจะเป็นส่วนย่อและเป็นส่วนย่อยๆ แต่ก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งมีคุณค่าเท่ากับชาติไทยทั้งชาติ และตัวเราคนไทยเรานี้อยู่ในเมืองไทย และเป็นผู้สร้างของไทยไว้ในเมืองไทยตลอด 7-8 พันปี ถึงจะไม่มีใครเดือดร้อนต่อความเป็นไปอย่างนั้น แต่หลวงปู่อ่ำขอยอมถูกประณาม ดีกว่าที่จะสนับสนุนประวัติอันน่าอับอายขายหน้าเหล่านั้นไว้เป็นของคนไทย บุพชนไทยละว้าและลาว ชื่อต่างๆยุคดึกดำบรรพ์ได้สร้างทุกอย่างมา ได้พยายามรักษาตัวเองและเอกราชของไทยส่วนรวมมา พร้อมทั้งได้ผลิตถาวรวัตถุอันเป็นหลักฐานถาวรการไว้อย่างที่แทบจะไม่มีที่อื่นในโลกนี้เสมอเหมือน นี่แหละคือวิสัยของคนไทยละว้าเช่นหลวงปู่อ่ำ
แห่งการเคารพธงชาติหมดเอา ไทยรวมเนื้อชาติไทย
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยการมอบ Super Thanks ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิก ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ